พรานเมฆคนครึ่งสมิง ประพันธ์โดยกฤษอาคม บทที่ 4เจ้าแห่งยักษ์รากสดใช้จิตสื่อสารกับเหล่าบริวารที่กระจัดกระจายอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรที่ห่างไกลจากอาณาเขตแห่งนี้ให้กลับมารวมตัวกันเพื่อวางแผนที่จะบุกไปทำลายล้างหมู่บ้านมนุษย์ให้สิ้นซาก และเพียงไม่กี่อึดใจก็ปรากฏร่างของยักษ์รากสดหลายตน อยู่ตรงหน้าผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ร้ายซึ่งพวกมันล้วนมีใบหน้าทะมึงทึงน่ากลัว แต่พวกมันต่างก็ค้อมหัวให้ความเคารพต่อผู้เป็นใหญ่เหนือพวกมันอย่างไม่มีท่าทีแข็งกร้าว ท่านผู้เป็นใหญ่เรียกพวกข้ามาด้วยเรื่องอันใด ยักษ์รากสดผิวกายดำถามขึ้นด้วยความฉงน เจ้าแห่งยักษ์ร้ายสบตาคนถามซึ่งรากสดตนนี้ชื่อไกศูนย์ แล้วมองไปยังยักษ์รากสดอีกสองตนที่ชื่อคีริธรกับสิงขรซึ่งดูเหมือนจะมีความสงสัยอยู่ครามคล้ำในการถูกเจ้าแห่งยักษ์รากสดเรียกตัวมาพบอย่างเร่งด่วนเช่นนี้ ไอ้พวกชาวบ้านมันเหิมเกิมนัก ตอนนี้พวกมันกล้าทำร้ายชีวิตบริวารของข้า พอคำนั้นหลุดออกมาจากผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ร้าย ทั้งสามตนก็ถึงกับหน้าตาตกใจอย่างคาดไม่ถึงว่ามนุษย์จะกล้าทำร้ายพวกยักษ์รากสดถึงตายได้ เป็นไปได้ยังไงท่าน พวกเราเหล่ารากสดล้วนมีความเก่งกาจเหนือพวกมันทำไมถึงถูกพวกมันฆ่าง่ายๆได้เล่า ไกสูรยักษ์ร้ายผิวดำร้องออกมาอย่างไม่อยากเชื่อว่ามนุษย์จะทำได้ มันเป็นไปแล้ว พวกมันมีคนต่างถิ่นมาช่วย มีคนมาช่วยงั้นหรือ มันก็แค่คนธรรมดาจะมาเก่งกว่าพวกเราได้ยังไงล่ะท่าน คีรีธรแย้งขึ้นมาทันควันเหยียดยกไปยังคนผู้นั้น เจ้าแห่งรากสดกระตุกยิ้มตาลุกโชนน่ากลัว ถ้าไอ้มนุษย์นั่นเป็นเพียงแค่คนธรรมดาข้าก็คงไม่ต้องเรียกพวกเจ้ากลับมาช่วยให้เหนื่อยแรงพวกเจ้าหรอก แต่เพราะมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างที่พวกเจ้าคิด หมายความว่าอย่างไรท่านผู้เป็นใหญ่ หนนี้สิงขอนเป็นผู้ถามบ้าง เจ้ามนุษย์นั่น มันกลายร่างได้และมีฤทธิเดชมากเสียด้วย มันกลายร่างเป็นอะไรหรือ ไกสวนรีบถามด้วยความอยากรู้ ข้าก็ไม่มั่นใจนักว่ามันคืออะไร แต่ที่ข้าเห็นชัดในญาณของข้าคือ ใบหน้าของมนุษย์ผู้นั้นเป็นเสือ คำพูดที่ออกมาจากปากของเจ้าแห่งรากสด ทำให้ยักษ์ร้ายทั้งสามถึงกับตาเบิกโพลงและอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนที่ไกสูรจะโผล่ออกมา หรือมันจะเป็นสมิง อะไรนะ สมิงอย่างนั้นหรือ ถูกแล้วท่านผู้เป็นใหญ่ถ้าข้าคิดไม่ผิดไอ้มนุษย์ผู้นั้นก็คือสมิงเป็นร่างอวตารของเทพองค์หนึ่งซึ่งมีฤทธิเดชมากทีเดียว ไกสูรพูดแล้วดูมีความกังวลฉาบฉายที่ใบหน้าอย่างแจ่มชัด หากแต่สิงขอนกับคีรีธรกลับหน้าตาขึงขังยังไม่หวั่นเกรง ร่างอวตารแล้วไงมันจะมาเก่งกว่าพวกเราเราลากสดที่ไม่ว่าใครก็ต้องเกรงกลัวได้หรือ นั่นสิ พูดอย่างนี้แล้วข้าอยากจะประจันหน้ากับมันเสียเดี๋ยวนี้จะได้ให้มันชดใช้ในสิ่งที่มันทำกับพวกเรา เมื่อยักษ์ร้ายทั้งสองแสดงอาการโกรธแค้นอยากไปเผชิญหน้ากับสมิงร่างอวตาร เจ้าแห่งรากสดจึงรีบปรามความมุทะลุดุดันของทั้งสองบริวารเอาไว้ พวกเจ้าใจเย็นก่อนรอยข้าออกจากฌานในสองราตรีนี้ก่อนหมู่บ้านพวกมันจะราบเป็นหน้ากลอง ท่านจะรอช้าอยู่ทำไมอีกล่ะ ในเมื่อตอนนี้พวกเราทั้งสามก็อยู่ที่นี่พร้อมหน้ากันแล้ว การจะบกขยี้พวกมันย่อมง่ายกว่าการบี้แมลงในมือเสียอีก สิงขอนกล่าวอย่างทะนงตนว่าเก่งเหนือพวกมนุษย์ หากแต่ผู้เป็นใหญ่แห่งยักษ์ร้ายก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของสิงขอน การบดขยี้พวกมันข้าต้องพร้อมมากกว่านี้เสียก่อน และเวลาเพียงแค่2 ราตรีมันไม่นานสำหรับความโกรธแค้นในใจข้าหรอก ส่วนพวกเจ้า จงทำตามความต้องการของข้า ในเมื่อท่านผู้เป็นใหญ่ต้องการเช่นนั้นพวกข้าทั้งสามจะรอจนกว่าท่านจะออกจากฌาน ไกสูรกล่าวแทนเพื่อนยักษ์ทั้งสองทั้งคีรีธรกับสิงขอนต่างก็ไม่มีใครกล้าขัดใจผู้เป็นใหญ่แห่งรากสดอีกต่อไป ทั้งสองได้แต่สบตากันอย่างขบเคี้ยวเคี้ยวฟันโกรธแค้นพวกมนุษย์อยู่เท่านั้น ที่เรือนของพ่อเฒ่าบาเย กลิ่นธูปควันเทียนตลบอบอวนอีกครั้ง ภายในห้องทำพิธีที่มีเทวรูปเหมือนองค์เทพขนาด1 ศอกตั้งอยู่บนโต๊ะหมู่บูชาและมีองค์เทพอีกหลายองค์ขนาดลดหลั่นกันไป วางอยู่บนโต๊ะบูชานั้นด้วย พ่อเฒ่าบาเยนั่งอยู่เบื้องหน้าเจ้าเมฆ และเหมือนกับกำลังเตรียมพิธีกรรมอะไรบางอย่างให้กับเจ้าเมฆ หลังจากที่พ่อเฒ่าผู้เรืองวิชาอาคมได้นั่งหลับตานิ่งมาครู่ใหญ่ เจ้าคงพร้อมที่จะรับรู้ในสิ่งที่เจ้ากำลังสับสนอยู่ใช่ไหม ถูกแล้วพ่อเฒ่า เมฆพยักหน้าตอบอย่างไม่ลังเล พ่อเฒ่าบาเยสบตาสีสนิมเหล็กคู่นั้นแล้วผุดยิ้มออกมาบางๆเจ้าคือผู้ถูกคัดเลือกให้มาที่นี่เพื่อเป็นในสิ่งที่เจ้าสามารถช่วยเหลือคนที่ตกอยู่ในอันตรายให้รอดชีวิตได้ คำพูดของพ่อเฒ่าบาเยนั้นทำให้เมฆฉุกคิดอะไรบางอย่างและพอคิดออกมันก็รีบบอกกับพ่อเฒ่าทันที จริงสิพ่อเฒ่าตอนที่ข้าเข้ามาในป่าข้ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบอกให้ข้าบ่ายหน้ามาทางเทือกเขา และป่ายปีนข้ามเทือกเขามาจนได้เจอกับภัยสินและแจ้ง ภัยมันบอกว่าข้าต้องอยู่ที่นี่อย่างน้อย7 ราตรีด้วยกันข้าถึงจะข้ามกลับไปยังมิติของข้าได้ และจากนั้นข้าก็ร่วมมือกับภัยสินและแจ้งจากการพวกรากสด สิ่งที่เจ้าได้สัมผัสไปแล้ว นั่นแหละที่ดลใจให้เจ้าต้องมาที่นี่ พ่อเฒ่าหมายถึงสมิงใช่ไหม ใช่ สมิงเลือกเจ้าเพราะเจ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะสืบทอดความเป็นสมิง ข้าก็เป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้นเองพ่อเฒ่าจะมีคุณสมบัติสืบทอดความเป็นสมิงได้ยังไง เมฆกล่าวมาอย่างไม่มีความมั่นใจในสิ่งที่รับรู้พ่อเฒ่าบาเยหัวเราะหึๆในลำคอตอบว่า มันเป็นสัญญาในอดีตชาติของเจ้ากับองค์เทพบนสวรรค์นั่นยังไงล่ะ เมื่อถึงเวลาเจ้าเลยต้องมาที่นี่ และอีกไม่นานเจ้าก็จะกลายเป็นผู้สืบทอดสมิงอย่างเต็มตัว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าที่หน้าหมู่บ้าน ยังไม่ถือว่าข้ากลายเป็นสมิงไปแล้วหรอกหรือพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าผู้เรืองอาคมส่ายหน้ายิ้มยิ้มมองหน้าเมฆเหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูเด็ก ยัง เจ้าจะรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ก็ต้องผ่านพิธีกรรมแล้วเท่านั้น พิธียังไงหรือพ่อเฒ่า เบกเลิกคิ้วสูงด้วยความฉงนพ่อเฒ่าบาเยไม่ตอบหากแต่หันไปทางหน้าโต๊ะบูชาและหยิบหนังเสือที่วางบนพานหน้าเทวรูปมาและยื่นให้เมฆรับไป เจ้าจงห่มหนังเสือนี่เสียก่อน เมฆรับหนังเสือมาแล้วทำตามที่พ่อเฒ่าบาเยบอกจนเรียบร้อย และพ่อเฒ่าบาเยก็สั่งให้เมฆนั่งในท่าขัดสมาธิเตรียมที่จะเข้าสู่การทำสมาธิ ก่อนที่ข้าจะทำพิธีเปิดทางให้เจ้ารับการสืบทอดการเป็นสมิง เจ้าต้องเข้าสู่สมาธิจิต ให้นิ่งที่สุดเสียก่อน จากนั้น ข้าจะร่ายมนต์เปิดประตูสวรรค์ให้เทพผู้อวตารเป็นสมิงมามอบความเป็นสมิงให้เจ้า ด้วยมือของท่านผู้นั้นเอง เอาละ เจ้าจงหลับตาเข้าสู่การทำสมาธิได้แล้ว เมฆพยักหน้าแล้วหลับตาอยู่ในความสงบ กลิ่นธูปกำยานที่ปักอยู่ในกระถางธูป ลอยอ้อยอิงส่งกลิ่นหอมประหลาดกระจายฟุ้งไปทั้งห้อง หากแต่เมฆเมื่อสูดดมเข้าไปแล้วกลับรู้สึกว่า ร่างกายมีความสดชื่นอย่างประหลาด เมื่อเวลาผ่านไปอีกครู่หนึ่ง จิตของเมฆเริ่มเข้าสู่ความสงบ และเสียงสวดคาถาภาษาโบราณก็ดังแว่วเข้ามาในหู ภาษาที่เมฆได้ยินนั้นไม่ใช่การสวดมนต์หรือคาถาที่มันเคยได้ยินแม้แต่น้อย แต่น้ำเสียงของคนสวด เมฆรับรู้ได้ว่าเป็นเสียงของพ่อเฒ่าบาเยนั่นเอง ครู่เดียวเสียงสวดคาถาของพ่อเฒ่าบาเยก็ดังขึ้นกว่าเดิม และเริ่มมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้น เริ่มจากกระแสลมเย็นพัดวูบผ่านหน้าต่างเข้ามาตองกายของเมฆจนรู้สึกสะท้านวูบเหมือนไอเย็นของกระแสลมจะแทรกผ่านผิวกายของเมฆเข้าไปในร่างของมัน ก่อนสลายกลายเป็นความอบอุ่นขึ้นมาแทนที่ จากนั้นท้องฟ้าก็ลั่นดังคลืนคลืนก่อนคำรามลงมาทางเบื้องล่างอย่างสนั่นหวั่นไหวถึง3 ครั้ง เมฆรู้สึกว่าบรรยากาศรอบกายของเขาเริ่มปั่นป่วนน่ากลัวไปหมด จนเกิดความกลัวขยับจะลืมตาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เสียงพ่อเฒ่าบาเยก็ปรามขึ้นเสียก่อน อย่าลืมตาพิธียังไม่เสร็จ เมฆจำต้องฝืนความรู้สึกทำตามที่พ่อเฒ่าบาเยบอก แต่แล้วสิ่งที่ทำให้เมฆรู้สึกใจหายวาบก็คือหนังเสือที่มันห่มคลุมกายอยู่นั้นเหมือนมีชีวิตและพยายามจะหล่อหลอมเป็นเนื้อหนังเดียวกับร่างของมัน เมฆเริ่มกระวนกระวายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น สมาธิของมันแทบจะล้มเหลว หากไม่เพราะเสียงของพ่อเฒ่าบาเยร้องปรามขึ้นมาอีกครั้ง แต่เมฆก็ยังอดเป็นกังวลไม่ได้เพราะหนังเสือเริ่มรัดร่างเมฆแน่นหนาขึ้นจนมันแทบขยับเขยื้อนตัวไม่ได้เลยในตอนนี้ ฉับพลันฟ้าผ่าลงมาอีก3 ครั้งติดๆข้าแต่สวรรค์ บัดนี้ข้าซึ่งเป็นตัวแทนในการทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ขอเปิดทางสวรรค์ต้อนรับท่านเทพผู้อวตารเป็นสมิง ได้โปรดเสด็จลงมาดำเนินพิธีการศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ด้วยพระองค์เองด้วยเถิด สิ้นเสียงพ่อเฒ่าบาเยเมรู้สึกว่าหนังเสือที่คลุมกายได้แทรกผ่านเข้าสู่ผิวกายของมันหมดสิ้นแล้ว ความประหวั่นพรั่นพรึงจึงเกิดขึ้นคิดในใจอย่างสับสนว่า ตอนนี้ใบหน้ากับร่างกายของมันกลายเป็นเสือไปแล้วหรือยัง จริงๆแล้วมันอยากลืมตาเพื่อสำรวจดูให้แน่ใจว่าร่างของมันได้เปลี่ยนไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งแล้วจริงๆหรือ แต่ก็ไม่กล้าลืมตาเพราะพ่อเฒ่ากำชับไว้ว่ายังไม่เสร็จพิธีห้ามลืมตาเป็นอันขาด มันเลยต้องฝืนความรู้สึกความอยากรู้เอาไว้ด้วยหัวใจที่เต้นรัวแรงไม่เป็นจังหวะ เสียงคำรามของเสือดังกึกก้องขึ้นอย่างน่าเกรงขาม เมฆรู้สึกว่ามันอยากจะลุกขึ้นและออกจากสมาธิในวินาทีนั้นเลยทีเดียว แต่มันก็พยายามฝืนเอาไว้เพราะกลัวจะเสียพิธีอย่างที่พ่อเฒ่าบาเยเตือน ทว่าที่สุดร่างกายของเมฆก็ลุกขึ้นยืนส่งเสียงคำรามดังก้องไปทั่วห้องนั้น ตอนนี้เจ้าเมฆรับรู้แล้วว่าร่างกายของมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วจริงๆนาทีนั้นแสงสว่างเรืองรองไปทั้งห้อง เมฆซึ่งตอนนี้ใบหน้ากลายเป็นเสือไปแล้วถึงกับเบิกตาโพลงกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นตรงหน้า นั่นคือร่างของบุรุษรูปงามคนหนึ่งแต่งตัวด้วยอาภรณ์ที่งดงามวิจิตรการตายิ่งนัก และร่างกายของบุรุษรูปงามก็เปล่งรัศมีสวยงามทีเดียว ใบหน้างดงามนั้นเผยรอยยิ้มยินดีออกมาให้กับเมฆ และเมื่อชี้นิ้วมาที่เขาแสงสีทองก็พุ่งมาจากนิ้วมือของบุรุษรูปงามสัมผัสกับร่างของเมฆ ซึ่งพอถูกแสงมันก็มีอาการสะดุ้งเยือกไปทั้งตัวก่อนจะค่อยๆผ่อนคลายและรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด บัดนี้ถึงเวลาที่เจ้าต้องทำหน้าที่ของเจ้าแล้ว สมิงเมคา เสียงของบุรุษรูปงามช่างไพเราะสนอหูจริงๆและพอจบคำพูดนั้นเมฆในร่างของสมิงก็คำรามเสียงดังออกมาพร้อมกับค้อมหัวน้อมรับด้วยความเต็มใจ แล้วร่างของบุรุษรูปงามก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงเมฆกับพ่อเฒ่าบาเยสองคน ซึ่งตอนนี้ผู้เฒ่าเรืองอาคมได้นั่งมองเมฆด้วยรอยยิ้มยินดีก่อนผายมือออกไปทางหน้าประตูบอกกับเมฆว่า จงออกไปสำแดงแสยานุภาพของท่านเถิด สมิงเมคา เมฆหรือสมิงเมคาคำรามด้วยท่าทางที่แข็งแกร่งก่อนก้าวออกจากห้องพิธีไปที่กลางเรือนชานที่เปิดโล่งไม่มีหลังคา สมิงเมคาแหงนหน้ามองขึ้นฟ้าส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง ฝาก็ลั่นเปรียงป้างอย่างให้การต้อนรับ ตามด้วยเสียงระฆังดังก้องกังวานลงมาถึง9 ครั้งด้วยกัน พ่อเฒ่าบาเยก้าวตามมาที่หน้าห้อง ยืนมองสมิงเมคาด้วยแววตายินดี สมิงเมคาหันมาทางพ่อเฒ่าผู้เรืองเวทแล้วพยักหน้าเนิบๆให้ ก่อนจะกระโจนขึ้นสู่ท้องฟ้าทะยานหายไปในพริบตา พ่อเฒ่าบาเยก็มายืนมองที่ชานเรือนก็ไม่พบร่างของสมิงเมคาในอากาศแล้วแต่ก็พยักหน้ายิ้มยิ้มพร้อมกับพึมพำออกมาอย่างดีใจว่า บัดนี้เจ้ากับสมิงรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เจ้าหนุ่ม อีกไม่นานภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าจะเกิดขึ้น และพวกชาวบ้านจะต้องพึ่งเจ้าในการอยู่รอด ทางนั้นภัยกับพวกที่ยังคงเฝ้าระวังอยู่ที่หน้าหมู่บ้านได้ยินเสียงฟ้าร้องและผ่าลงมาต่างก็พากันตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่พอเห็นร่างของสมิงลอยอยู่เหนือท้องฟ้าภัยมันจำได้ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นพร้อมทั้งชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า นั่นไอ้เมฆ พ่อของภัยและทุกคนในที่นั้นต่างมองดูร่างของเมฆในรูปลักษณ์สมิงด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่พ่อของภัยจะบอกให้ทุกคนไปที่เรือนของพ่อเฒ่าบาเยเพื่อจะได้รับรู้ว่า นั่นใช่เจ้าเมฆหรือไม่ กระทั่งทุกคนเมื่อถึงเรือนพ่อเฒ่าบาเยแล้วความจริงก็กระจ่างเมื่อพ่อเฒ่าบาเยบอกว่าบัดนี้เมฆกับสมิงเมฆา ได้รวมเป็นกายเดียวกันแล้ว และไม่จำเป็นต้องมีพ่อเฒ่าบาเยช่วยให้เมฆคืนร่างแต่อย่างใด ตอนนี้เมฆสามารถกลายร่างเป็นสมิงและคืนร่างด้วยตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าไอ้เมฆเป็นอย่างที่พ่อเฒ่าบอกจริงๆล่ะก็ พวกยักษ์รากสดก็ทำอะไรพวกเราแล้วไม่ได้ใช่ไหมพ่อเฒ่า ภัยถามพ่อเฒ่าบาเยน้ำเสียงตื่นเต้น เอ็งพูดไม่ผิดดอกไอ้ภัยเจ้าหนุ่มผู้นี้ ได้เป็นผู้สืบทอดสมิงเมฆาและจะทำหน้าที่ปราบพวกยักษ์รากสดในอีกไม่นานนี้แล้ว เมื่อพ่อเฒ่าบาเยพูดออกมาแบบนั้นทุกคนที่กำลังตื่นเต้นดีใจ กลับพากันตกใจขึ้นทันที พ่อของภัยรีบถามพ่อเฒ่าบาเยอย่างเป็นกังวล พวกยักษ์รากสดจะบุกมาที่หมู่บ้านเราอย่างนั้นหรือพ่อเฒ่า มันมาแน่ และศึกครั้งนี้มันคือการวัดโชคชะตาชีวิตของพวกเจ้าทั้งหมู่บ้านทีเดียว ข้าไม่มีวันยอมถ้าพวกมันมาก็จะสู้กันให้แหลกไปข้าง ภัยเสียงกล้าวขึ้นมาด้วยท่าทางขึงขังเอาเรื่อง สิงกับแจ้งก็ดูจะอารมณ์ร้อนไม่แพ้ภัยแต่พ่อเฒ่าบาเยกลับหัวเราะหึ่ๆในลำคอ ข้าบอกพวกเจ้าแล้วไง สักวันหนึ่งจะมีคนมาช่วยพวกเจ้าให้รอดพ้นจากพวกยักษ์รากสด และเจ้าหนุ่มคนนั้นก็คือคนที่จะมาช่วยจัดการพวกยักษ์รากสดให้หมดสิ้นไป ข้าก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเถอะ พวกเราจะได้ไม่ต้องอยู่กันอย่างอกสั่นขวัญแขวน พ่อของภัยรู้สึกดีใจ ในเมื่อพวกเรามีไอ้เมฆมาช่วยอย่างนี้แล้วข้ามั่นใจว่าพวกยักษ์รากสดต้องพินาศหมดไป และตอนนั้นเองที่เมฆในร่างสมิงได้เหาะกลับมาจากบนฟากฟ้ายืนส่งเสียงคำรามดังกึกก้องน่าเกรงขามยิ่งนัก ทุกคนที่อยู่ณที่นั้นไม่ได้นึกว่ากลัวสมิงตรงหน้าพอรู้แล้วว่านั่นคือเมฆที่ได้หล่อหลอมรวมเป็นร่างเดียวกับสมิงเมฆาเพื่อปกป้องคุ้มภัยให้กับชาวบ้านวังทองทุกคน ก่อนหน้านี้โชคดีที่มีพ่อเฒ่าบาเยผู้เรืองอาคมอยู่พวกมันจึงไม่กล้าบุก แต่คราวนี้พวกมันจะหมดโอกาส ได้จับคนไปกินเป็นอาหาร และสมิงเมฆาก็กลับคืนร่างเป็นเมฆดังเดิมซึ่งก็ทำให้เมฆมีความตื่นเต้นและดีใจเป็นอันมากที่มันกับสมิงเมฆาเหมือนเป็นคนคนเดียวกัน ที่หน้าเรือนของพรานอินตามีเสียงร้องเรียกดังขึ้นทำให้พ่อเฒ่าที่กำลังนั่งคิดถึงหลานชายอยู่ ต้องยุติการปรุงแต่ง แล้วลุกขึ้นมาดูที่หน้าเรือนพอเห็นคนที่ยืนรอหน้าเรือนเท่านั้นพรานอินตาก็เลิกคิ้วด้วยความสงสัย อ้าว เอ็งรอไอ้สอนไปไงมาไงล่ะเนี่ย พรานอินตาร้องทักอย่างสนิทสนมเพราะคนที่มาคือน้องชายของเขาซึ่งเป็นพ่อของเมฆนั่นเอง ข้ามาหาไอ้เมฆนะสิ แม่มันบ่นคิดถึงพอมันมาอยู่กับพี่อินตั้งนานแล้วก็เลยขอให้ข้ามาดูมันหน่อยเผื่อยังไงจะได้กลับไปด้วยกันสักวันนี้ พรานอินตารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี จึงเรียกให้น้องชายขึ้นมาบนเรือนก่อน สอนไอ้เมฆมันเดินทางกลับบ้านไปตั้งหลายวันแล้ว นี่มันยังไม่ถึงบ้านเองอีกหรือ ในสอนพอได้ฟังแบบนั้นก็หน้านิ่วคิ้วขมวด ข้าไม่เห็นแม้แต่เงาหัวของมันเลย เอ้า ก็มันบอกข้าเองว่าจะกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่แล้วมันก็ออกเดินทางไปแต่เช้า ข้าก็ยังคิดว่าป่านนี้น่าจะถึงบ้านเองแล้วและอีกหลายวันละมั้งกว่ามันจะกลับมาที่นี่ ในสอนถอนหายใจหนักๆสีหน้าวิตกกังวล หรือว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับมัน เฮ้ยไอ้สอนใจเย็นๆ ข้าสอนให้ไอ้เมฆเรียนรู้วิชาพรานป่าและก็สอนเรื่องวิชาอาคมให้มันอีกมันคงไม่เป็นอะไรไปง่ายๆหรอก พรานอินตาพูดไปในทางที่ดีทั้งที่ใจหนึ่งก็ห่วงหลานชายไม่น้อย แต่มันไม่ได้กลับบ้าน ข้ารู้สึกไม่สบายใจยังไงไม่รู้ เดี๋ยวข้าขอไปตรวจดูอะไรบางอย่างให้ก่อนก็แล้วกัน แล้วพรานเฒ่าก็ลุกเดินหายเข้าไปในห้องพระคู่หนึ่ง จากนั้นก็น่าเคร่งเครียดออกมาอย่างพอนึกออกแล้วว่าทำไมเมฆถึงยังไม่กลับถึงบ้าน ข้าพอจะรู้แล้ว พี่อินรู้แล้วหรือว่าเพราะอะไร ตอนนี้ไอ้เมฆอยู่ไหน มันเข้าป่าไปนะซิ ฮะ อะไรนะไอ้เมฆเข้าป่างั้นหรือ ใช่ ก่อนที่มันจะบอกว่ากลับบ้านมันบอกข้าว่ามันอยากเป็นพรานที่เก่งเหมือนข้าแต่ข้าก็บอกว่ามันยังไม่พร้อมเพราะมันยังเรียนรู้วิชาพรานป่าจากข้าไม่หมด แต่ไอ้เมฆคงร้อนใจอยากพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่ามันพร้อมแล้วที่จะเป็นพรานป่า มันก็เลยโกหกข้าและเข้าป่าไปแทน มิหนำซ้ำยังขโมยเอาตำราคาถากับมีดหมอและผงฟ้าทลายโจรข้าไปด้วย พรานอินตาแจ้งให้น้องชายฟัง นายสองก็หน้าตาตื่นรีบถาม แล้วทีนี้จะเอายังไงดีล่ะป่านนี้ไม่รู้ว่ามันถูกพวกสัตว์ร้ายขบกัดหรือถูกพวกภูตผีทำร้ายไปหรือเปล่า นายสอนเอ่ยด้วยใบหน้าที่หมองคล้ำดวงตาตกเพราะห่วงลูกชายอย่างสุดซึ้ง เอานาไอ้เมฆมันมีของดีอยู่กับตัว ยังไงข้าก็สั่งสอนไปบ้างแล้ว เอ็งอย่าตีตนกองไข้เลยว่า เดี๋ยวข้าจะส่งกระแสจิตตามหามันเอง ขอบใจนะพี่อินยังไงก็ช่วยมันเอาบุญหน่อยเถอะ บ้าไอ้เมฆมันก็หลานข้านะเว้ย ข้าไม่ปล่อยให้มันเป็นอะไรง่ายๆหรอก ตอนนี้เอ็งตามข้าไปที่ห้องพระเถอะข้าจะได้เริ่มทำพิธี แล้วพรานอินตาก็เดินนำหน้าสองเข้าไปยังห้องพระ จัดการธูปเทียนปักที่หน้าหิ้งให้เรียบร้อย และเขาเข้าสู่การนั่งสมาธิเพื่อตามหาหลานชายว่าเวลานี้ไปอยู่จุดไหนในไพรกว้าง ไม่นานเมื่อพระอินตาเข้าสู่สมาธิจนจิตนิ่งสงบพลังแห่งกระแสจิตก็นำพากายทิพย์ของพระอินตาไปยังป่าลึกเพื่อค้นหาหลานชาย กระแสจิตนั้นพุ่งด้วยพลังญาณที่รวดเร็วมากทีเดียว แล้วพากายทิพย์ของพระอินตามาที่เทือกเขาสูง และก็นิ่งอยู่ตรงนั้น กายทิพย์พระอินตากวาดสายตามองหาหลานชายแต่ก็ไม่พบว่าหลานชายอยู่บริเวณนั้นแต่อย่างใด ที่สุดกายทิพย์ของพระอินตาก็กลับสู่กายหยาบ แล้วพระอินตาก็ลืมตาขึ้นโดยสีหน้าที่กังวลอยู่ไม่น้อย นายสอนซึ่งนั่งเงียบดูพี่ชายนั่งสมาธิค้นหาลูกชายไม่เห็นลืมตาขึ้นก็รีบถามด้วยการร้อนใจ พี่อินเจอเมฆไหมตอนนี้มันอยู่ไหน พระอินตาสบตาน้องชายร่วมท้องมารดาเดียวกันแล้วถอนหายใจหนักๆกายที่ของข้าไปถึงตรงเทือกเขาสูงแห่งหนึ่งแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นไม่สามารถไปไหนต่อได้อีก แล้วไอ้เมฆล่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นายสอนได้ฟังแล้วก็น่าเสียทันทีและคล้ายมีอาการเหมือนคนหมดแรงเทพหงายหลังไป โถ่ ไอ้เมฆ หรือว่าเอ็งจะตายไปแล้ว เฮ้ยไอ้สอนเอ็งอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นสิวะ ข้าว่ากายที่ผมข้าหามันไม่เจออาจเป็นเพราะญาณข้าสูงไม่พอ แล้วพี่อินพอจะทำอะไรได้บ้าง พรานอินตาไม่ตอบ หากแต่ลุกไปหยิบกล่องไม้ขนาดความยาว1 ฟุตมาจากหลังพระพุทธรูปมาวางลงที่พื้น แล้วเปิดออกหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งที่พับเอาไว้ออกมาคลี่จนมองเห็นว่าในกระดาษแผ่นนั้นที่ดูเก่ามีตัวหนังสือโบราณเขียนไว้เกือบเต็มแผ่น กระดาษนั่น มันยังไงหรือ คาถาข้ามมิติ อะไรนะ นายสอนทำหน้าประหลาด มันมีด้วยเหรอพี่อินคาถาข้ามมิตินะ เรื่องนี้ข้าไม่เคยบอกใครเพราะข้าเองก็ได้มาด้วยความบังเอิญจากสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเมื่อ3 ปีก่อน ท่านบอกเพียงว่าถ้าไม่ถึงเวลาจำเป็นจริงๆห้ามใช้คาถานี้ นี่พี่อินจะบอกว่าไอ้เมฆมันข้ามมิติไปอย่างนั้นหรือ ข้าก็ตอบไม่ได้หรอก ถึงต้องลองใช้วิธีนี้ดูยังไงล่ะ แล้วถ้าพี่อินข้ามมิติไปแล้วใจข้าทำยังไงต่อไป เอ็งก็ต้องคอยดูแลร่างของข้าให้ดีในขณะที่กายทิพย์ข้าออกจากร่างข้ามไปยังอีกมิติหนึ่ง ร่างของข้าจะเหมือนคนที่ตายไปแล้ว พี่อินไม่ต้องห่วงข้าจะดูแลร่างของพี่อินเป็นอย่างดี จากนั้นพรานอินตาก็เริ่มทำพิธีอีกครั้งโดยนั่งขัดสมาธิและท่องมนต์คาถาที่เขียนไว้ในกระดาษแผ่นเก่าๆซึ่งภาษาที่พรานอินตาสวดออกมานั้นนายสอนไม่อาจเข้าใจได้และเหมือนไม่เคยได้ยินภาษาเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ครู่เดียว ดวงตาของพรานอินตาก็ปิดสนิทและร่างกายก็หยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆราวกับเป็นเพียงรูปปั้นที่ไม่มีชีวิต ทางด้านพรานอินตาที่ลืมตาขึ้นก็ปรากฏยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นอีกมิติที่อยู่คนละด้านกับมิติมนุษย์ รอบๆบริเวณนั้นเป็นป่าดงดิบที่หนาแน่นไปด้วยเถาวัลย์พันไม้ ที่ดูผิดแผกไปจากเถาวัลย์ทั่วไปเพราะสีสันของเถาวัลย์พวกนั้นไม่ได้มีสีของเปลือกไม้หากแต่มันมีสีแดง ไม่ผิดสีของโลหิตแต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือดอกของเถาวัลย์มีรูปร่างเป็นกรวยยาวขนาดความยาวประมาณ2 กำปั้น ตรงปลายกรวยนั้นมีรอยหยักแบบฟันเลื่อยที่ดูคมมาก ส่วนก้านเกสรของดอกมีก้านเดียวที่โผล่ขึ้นมาไม่ผิดกับลิ้นของงูที่แลบไปมาเพื่อจับกลิ่นและทิศทางของเหยื่อ พระอินตามองดูก็รู้ว่าพวกมันคือเถาวัลย์กินคนที่มีพิษร้ายแต่เมื่อมันยังไม่จู่โจมเล่นงานเขาก็จะยังไม่ทำอะไรพวกมันเพราะเขาข้ามมิติมาก็เพื่อตามหาหลานชายเท่านั้น และเมื่อพบก็จะพากลับไปยังมิติเดิม ทว่าตอนนั้นก็มีอันต้องชะงักเมื่อมีเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนดังขึ้นมาอื้ออึงผสมกับเสียงหัวเราะที่แหลมลึกอย่างน่ากลัว